เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมากวนส้นตีนตำรวจนะครับผมวันนี้ก็เอ่ออยู่กับพ่อหนุ่มไอ้วัวเนี่ยเปิดคลิปมาก็อยู่กับวัวเลยครับ
ข้างในมีตำรวจไหม
พาผมไปหาตำรวจหน่อยครับ
ข้างในมีตำรวจไหมอะ
อยากเจอตำรวจนะครับ
Okay.
เอาเป็นว่าเจอผบเลยครับผมอยากอยากเจอผบอะครับ ผมใหญ่ที่สุดแล้วครับในเนี่ย อันนี้ประเทศอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ใช่ฮะ
โอ้โหผมรู้สึกว่าคุณจะคิดนานก็ผมอีกนิดหนึ่งนะ
<laughs>
อ่าอ่าหัวเราะอ่ะลงอันนี้เป็นวัวจริงๆเหรอครับหรือว่าวัวปลอม
เออ ชุดฮะชุด
อ๋อเป็นชุด ผมหล่อไหม
หล่อฮะ
เย็ดเค ผมหล่อ
เอา เอาใส่ใส่แว่นอีกนิดนึง
แต่แว่นใส่ทำไมครับแว่น
เออเออไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกว่ากางเกงผมมันหายไปไหนครับพี่ชาย
<laughs>
เอ้ยเรียกพี่ชายไม่เรียกต้องเรียกเพื่อนดีกว่าเพื่อนเลิฟ
เดี๋ยวแล้ว
ยังไงครับผมตำรวจเนี่ยผมอยากเจอตำรวจมากเลยตอนเนี้ย
ผมเข้าเซิร์ฟนี้ผมไม่ คุณนี่มันเหมือนเหมือน เข้ามานานแล้วนะฮะ
ใช่เหรอครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่โอ้โห
ใช่เหรอครับ
เลขสวยนะฮะ
เลขผมนะ
ใช่ฮะ
แล้วมันเลขมันดูตรงไหนครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่เนี่ยครับมาดูตรงไหนอะครับ
บนหัวเลยฮะกดกดกดแซดดูฮะ
อ๋อกดแซดดู อ๋อเห็นแล้วครับ
ทำเป็นไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
เอามันผมเพิ่งรู้ครับอ๋อเลขผมหนึ่งสี่หนึ่งสี่แล้วครับเนี่ย
ใช่ฮะ ทำ
เฮ้ยพี่ชายผมเท่ไหมผมเท่ไหม
ทำ ทำเป็นไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เนี่ย
ไม่ไม่ผมผมผมเข้ามานานแล้วครับผมผมไม่ได้เล่นครับพี่ชาย
อ๋อโอเคฮะ
สวัสดีเพื่อน
เราเป็นเพื่อนกันดีกว่าฮะ
มาเป็นเพื่อนกันดีกว่าผมอยากเจอตำรวจนะครับ อยากส่งอะครับ
เฮ้ยวันวันนี้เหงาเหงาก็ ยกคดีไป
จัดไปมีปืนเปล่ามีปืนเปล่า
มีฮะ
มีฮะหรือมีปืน
เอ๊ะ ปืนฮะ
โอเคปืนฮะอ่ะตกลงเป็นปืนอะไรครับมีด้วยเหรอครับปืนฮะเนี่ย มันมีปืนฮะด้วยเหรอครับฮัลโหล
อ่ะพี่พี่ชายชื่ออะไรฮะ
อ๋อผมชื่อบาซูก้าครับ
บาสุก้า
ไม่รู้ว่าชื่อนี้คิดได้ไงอยู่ดีๆก็ขึ้นมาในหัวเลยครับ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นตะขบครับ
แสดงว่า อื้อหือ
หรือไม่ก็เมียงพระ
ตะขบ เย็ด สมสมสมแตกไว้สมแตก
อะไรนะครับ
สมแตก
เฮ้ยมันเท่เกินไปแบบนั้นเดี๋ยวเขาจะหากันตรึม
<laughs>
พอผมไปหาตำรวจก่อนตอนนี้ผมอยากเจอตำรวจ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว โพสต์ทวิตถามเลย
ทวิตมาเลย เย็ดเคโคตรหล่อ ถือโทรศัพท์ด้วย เอาแบบผอบอนะครับผมต้องผอบอต้องใหญ่ที่สุดนะครับผมขอแบบใหญ่ๆเลย เชดปืนยาวใหญ่ว่ะเฮ้ย
เชโดผมชื่อปืนยาวฮะ
อ๋อชื่อปืนยาวแล้วมันใหญ่ไหมปืนเนี่ย
เออพอได้ฮะ
อ๋อพอได้ เฮ้ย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  หยุดก่อนดิหยุดก่อนดิ เอ้าสวัสดีครับผมกวนส้นตีนไหมครับ
ช่างสวัสดีฮะ ช่างสวัสดีฮะ
ฮ่าเอาเลยครับ
สวัสดีช่างครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปทำธุระกัน
เอาเราไปคุยเลยช่างเฮ้ยทำไมไม่อยู่กับผมอ่ะ ช่างไม่ได้เรื่องเลย
ช่างไปทำธุระ เพื่อนใจเย็นเพื่อนช่างไปทำธุระ
ใช่ อ๋อโอเคโอเค ไอ้วัวไอ้วัวแต่ผมขอเรียกคุณว่าไอ้วัวดีกว่า
เราเราควร เราเราเราควร โอเคฮะเออขอแลกนามบัตรด้วยฮะ
อ๋อได้ครับได้ได้ถ้าทำยังไงครับเนี่ยผมไม่รู้ครับ
<laughs> คุณน่าจะรู้นะฮะ
อ๋ออันนี้คือแลกเอาไว้ แลกเอาไว้ทำไมครับ
เอ่อโทรไว้โทรหากันได้ฮะ
อ๋อโทรหากันได้แล้วผมโทรหาคุณได้ไหม
คุณต้อง กดกด จี แล้วคลิกขวาที่ตัวผมฮะมันจะมีคำว่าให้นามบัตร
อ๋อโอเคนี่ไงใครมาแล้วฮัลโหลครับสวัสดีครับผมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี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 พี่น้องทำอะไรครับ
เอ่อ ตำเอ่อเห็นเห็นเห็นตำรวจกันมากไหมครับ
เอ้ยอันนี้มันรถมอเตอร์ไซค์เหรอครับเนี่ย ผมซื้อให้ใหม่เอาไหม เอ้า รู้สึกว่าเขาไม่คุยกับผมอะ
ไม่พูดไม่จาเลยเพื่อน
นายยางมันแตกแล้วไปซื้อใหม่ไป สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องประชาชนนะฮะสวัสดี
อ๋อเขาเขาเขาคุยโทรศัพท์กันอยู่เขาคุยโทรศัพท์กันอยู่
เอ่อ น่าจะไม่พูดนะ
เย็ดเค หวัดดีอ๋อหวัดดีหวัดดีหวัดดีพี่น้องประชาชนทุกท่านหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เมื่อกี้ได้ว่าช่างหรือเปล่าอะ
อ๋อผมเหรอครับ
ใช่
ไม่ครับไม่ได้ว่านะครับว่าอะไรครับผมว่าอะไร
ช่างอีกคนหนึ่งอะ
อีกคนไหนครับผมอยู่กับวัวสองคนเนี่ย
คน
เอาผมงงไปหมดแล้วครับ คืออะไรผมจอยเข้ามาจะกระทืบผมแล้วนะครับไม่นะครับไม่นะ
ไม่ช่างเขามีหลักฐานอยู่นะ
เฮ้ย เอามีหลักฐานแล้วครับ
เออที่บอกว่าที่ที่ด่าช่างว่าเป็นควยอะไรช่างอะ
เอ้ยผิดคนหรือเปล่า
คนนี้เลยฮะ
ผมให้โอกาสนะผมถามดีๆนะ
เอา ผิดคนหรือเปล่านายผิดคนหรือเปล่าครับเนี่ยผิดคนหรือเปล่า
แน่ใจ
แน่ใจได้ไม่ไม่ไม่แน่ใจครับผมผมไม่แน่ใจว่าผมได้ด่าหรือเปล่า
ตำรวจแล้ว
ผมด่าอย่างนี้ครับแล้วไปคุยอะไรใช่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยเป๊ะเลยเพื่อนเพื่อนเป๊ะเลยเมื่อกี้เป๊ะเลยเพื่อน
เฮ้ยวัวผมไม่ได้ด่านะผมบอกเฉยๆนายคนบอกว่าให้ผมต้องทำแบบนี้ผมเพิ่งเกิดเข้ามา
โอ้โห เอาเอา
นายนิสัยไม่ดีเฮ้ยผมนิสัยดีนะ
สรุปคุณว่าคุณได้ด่าหรือเปล่า
ผมไม่ได้ด่าครับผม ผมบอกว่าแล้วเป็นคุยอะไรครับเฉย
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
ๆเฮ้ยเฮ้ยผมผมผมก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน เอ้ยทำไมนายมันเดี๋ยวนี้ผมขอลองขี่มอไซค์ได้ไหมมอไซค์นายมันน่าจะแรงกว่าเฮ้ย เขาไม่คุยกับผมว่าผมโหดเกินไปหรือเปล่า หรือว่าผมกวนสตีนผมผมหล่อไหมผมหล่อไหมครับผมหล่อไหม เอ้ยเขาไม่คุยว่ะ เอาไงดีวะวัว
เออเขากำลังถามถามช่างอยู่มั้งฮะว่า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 นายเนี่ย ด่าช่างหรือเปล่า
อ๋อ ผมได้ด่าช่างหรือเปล่า
ใช่
เชดเคอุ้มมาว่ะ นี่ไงเขาเข้ามาแล้ว ใช่ตำรวจไหมผมอยากเจอตำรวจครับ
เอ๊ะคุ้นๆนะเราอะ
อะไรใครด่าช่าง
เอ่อ ช่างช่าง
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะเฮ้ย
ช่างช่างแกถามเออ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 
อะไรใครด่าช่าง
คนกางเกงหายเนี่ย
เฮ้ยตบตบตบผมมันชักกระเดี่ยวเลยเฮ้ย
โอ้โหสักกระเดี่ยว
หล่อเลย
โอ้
ชอบคำอ่ะชอบคำอ่ะชักกระเดี่ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สักอะไรวะ
โอ้โห
ใจเย็นคำ
โอ้โหเผาด้วยโอ้โห
ใช้ความรุนแรงแบบนี้ไม่น่าเล่นเลยนาย
โอ้โหเรียบร้อยหน้าสอนอด้วย
ใช้ความรุนแรง
หน้าสอนอด้วย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่าได้ยินผมได้ไม่ได้ยินผมไหมครับ
เพื่อนเพื่อน
จริงครับ
ฮัลโหล อ๋อพอดีผมเก่งเกินไปต้องใช้พวก
เยเค
เย็ดเค
โอ้โหเยสเค
ใช้เปล่าใช้เปล่า
คนเดียวไม่ไหวด้วยโอ้โหเยสเค
คนเดียวไม่ไหวคนเดียวไม่ไหว
เยเค
ต้องใช้พวกต้องใช้พวก ดูเอาดูเอาแค่คนเดียวผมก็ไม่ไหว
เยโคตึงตึง
เฮ้ยสรุปสรุปแล้วก็เงียบปากเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เงียบไม่ได้ว่ะพอดีมันตึงอะครับ
เฮ้ยตึงเกิดตึงเกิด
พอดีมันตึงอะครับ
ตึงเลยเหรอตึงเปี้ยอะ
ตึงเปี้ยเลย
ตึงส่วนไหน
ตึงส่วนขากับส่วนแขนนะครับ
อ๋อ
เคนเคน
ยังไง
แล้วก็ส่วนตัว
จัดการ
มันมันลุก
มันเป็นยังไง
มันลุกไม่ขึ้นนะครับ
มันลุกไม่ขึ้นเลยเหรอ
ใช่ไม่รู้เป็นอะไรหน้ามืดเลยครับตัวเนี้ย
สมควรนอนแล้วเพื่อนสมสมสมควรนอนแล้วเพื่อน
มันลุกไม่ขึ้นเลยเหรอ
ใช่เลย ขอ
อ๋อสงสัยสงสัยความเลื้อนมันอันนี้
อ๋อขอยืมปืนได้ไหมครับผมอยากมีปืนแบบเขาอะครับ
โอ้ยไม่ดีไม่ดีดีกว่าเนาะพอดีแบบอ่านะ
เอ้ย
ปืนมันแพงอ่ะเนาะ
ปืนใครใครก็หวง
อ๋อปืนใคร
เออ
จริงปะ
ผมผมหมัดใครหมัดผมก็ห่วงเหมือนกันครับ
อ๋อใช่
ดูดิ
งั้นก็ตาย็ก็ตายอยู่ตรงนี้แหละ
เย ด เอาเฮ้ยแล้วประเทศนี้ไม่มีหมอเลยครับ
เอ้ย อ๋อ
เรากด
เงา
หมอหมอไม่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 ชุบคนแบบอย่างเงี้ยอุ้ย
เรากดจีเลยเรากดจีเลย หมอ
ก็คือผมผมผิด
เพื่อน พี่ชายเพื่อนผมพี่ <laughs> ให้ให้ให้อภัยเขาน้อย
อ๋ออ๋อ เนาะ อ๋อครับครับครับ
ก็คือผมผิดผมเข้ามาคือผมผิด
ก็ก็เองไปทำอะไรมาล่ะ
ผมแค่ถามช่างเฮ้ยช่างไปไหนครับแค่เนี้ยแล้วเขาก็
ใช่เหรอ
มาเลยใช่
แน่ใจว่าใช่
แน่ใจ
ตีนมาเลย
โอเคงั้นคุณไปถามช่างมา
เออโอ้โห
เอ้ยอายุมานี่ดิ
เฮ้ยเอา
อายุ
เอ้ย
แล้ว
มานี่ดิ
พี่พี่ชาย
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ว่ะ
อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าอะไรนะ
โอ้โห
เมื่อกี้เองพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ที่ไอ้ช่างช่างอะไรช่างอะไร
ไม่ผมถามว่าพูดว่าอะไรนะ
พี่ชายยิงผมทำไมฮะ
ผมไม่ได้ยิงครับผมไม่ได้ยิง
เออเอ่อชุด
ผมมีนิ้วสั่งตายครับ
ก็ดูสุดสุด
ชุดชุดชุดลายอะฮะ
สุดไม่สุดก็ได้ยินสุดไม่สุดก็ดูเอา
โอ้สุดแล้วเนี่ย
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยใจแข็งไว้เฮ้ยใจแข็งไว้นอนไว้ก่อน
เฮือ
สุดจนนอนลงพื้นเลยเหรอ
สุดไหมสุดไหม
เฮือ
โอ้สุดเลยเหรอ
เพื่อนกูตายแล้วเพื่อนเฮือ
บอกเลยไม่มีใครเอากูล่วงได้
ก็นี่ไงกลายเป็นศพเนี่ย
เอาจะล่วงได้ไงพวกมึงก็ช้อนขึ้นช้อนขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เลยเฮ้ยใช้อะไรวะเฮ้ย
อ๋อใช่เหรอ
ไม่ได้ยินแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเสียงหาย เก่งไหมเก่งเปล่าเก่งเปล่า
เก่งเก่งที่ไปนอนเป็นศพอย่างเงี้ยเก่งเกิน
เย็ดเย็ดเค โคตรเท่เลย
เก่งเหรอ
ใช่เท่เท่เท่โคตรเท่
โอเคเอ่อ
มี
ยินดีต้อนรับนะ
มีมีใครนอนแบบกูเปล่ามีใครนอนแบบกูเปล่า
มีมีมีอยู่สองคนมีอยู่สองคน
เย็ดเค
มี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 
เท่เกิน
เท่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 ดีเท่ดี
เย็ดเท่เท่ขอบคุณขอบคุณ
ใช่ใช่ใช่
โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มาปั่นแบบกวนส้นตีนนะฮะ มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรนี่ครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ